สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในเกม9YINนะครับ หรือ9อิม9อิมนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็สำหรับใน part นี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการแนะนำ นะครับผู้เล่นใหม่กันอยู่นะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงไอเทม หนึ่งนะครับที่ มีความสำคัญในเรื่องของการสืบเหมือนกันนะครับ ที่จะใช้ ในการ re นะครับ re teleport เรานะครับ คือปกติการ teleport เนี่ยหรือการ warp นะครับ มันก็จะใช้ cooldown ของมันประมาณ 10 นาทีนะครับ แต่มันจะมีไอเทมหนึ่งที่จำเป็นมากก็คือจะทำให้เราสามารถ re ไปเลยนะครับ ก็จะไวขึ้นนะครับ นะไอเทมนั้น นะครับนะเดี๋ยว เราก็มาดูกันว่ามันคือไอเทมอะไรนะครับ ก็มาที่ ลูกศิษย์ สอดแนมครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผู้ส่ง ภารกิจสอดแนมเรานะครับ เปิดร้านมันขึ้นมานะครับ นะ ไอเทมนั้นก็คือไอเทม นี่นะครับ คำสั่งเดินธุดงค์ นะครับคำสั่งเดินธุดงค์ นะ ก็คือเป็นหลังจากใช้แล้วนะครับ ต้องรอเวลา cooldown ของจุดพักผ่อนทันทีนะก็คือหมายความว่า reset cooldown ไปเลยนะครับ นะ อันนี้สำหรับ ภารกิจในรายวันมันจะสามารถแลกได้อยู่1ชิ้นนะครับ เราก็สามารถมาแลกได้โดยใช้ป้ายทองสำนักนะ แลกมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอแลกเสร็จนะครับ เราก็สามารถกดใช้ได้เลยนะ ก็เราลองดู ตอนนี้ผมรอ cooldown ใช่ไหมครับ เราคลิกไปเลยนะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกป้ายหนึ่งนะครับ ที่ไอเทมหนึ่งนะครับที่สำคัญ นะครับ ในการ ใช้ในการสืบสำนักจะทำให้เราสืบได้ไวขึ้นนะครับ บางทีเรา ไปสืบแล้วนะครับ ด้วยความที่เรา teleport ผ่านเจ้าสำนักนะครับ แล้วมันติด cooldown ตรงนี้อยู่ มันก็ทำให้เรากลับจาก ส่งได้ช้าลงนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีไอเทม ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราไอเทม คำสั่งป้ายเดินธุดงค์ก็ทำให้เรา warp ได้ไวขึ้นนะครับ ทีนี้คำสั่งป้ายเดินธุดงค์นี้มันก็หาได้จากอีกที่หนึ่งก็คือในการทำเคสปาน6 นะครับ การเทปปาน6ที่เป็นรายวันมันก็จะมีคำสั่งธุดงค์ให้เหมือนกัน หรือว่าจะมาแลกในที่ ตรง NPC สอดแนมด้านหลังสอดแนมที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ก็ได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในการใช้สืบสำนักให้ไวขึ้นนะครับ ก็สามารถ ทำกันได้นะครับนะก็จะช่วยให้เราไม่เสียเวลาในการสืบนะครับ ก็สำหรับใน วันนี้ก็มีเทคนิคมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่มาเล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่เข้าใจรายละเอียดในเกม เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้มันกระชับไม่มากเอาเน้นๆนะครับ ไม่รวบทั้งหมดนะครับสำหรับใครมีอะไรที่ต้องการจะให้ผมแนะนำยังไงก็ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ นะรู้หรือไม่รู้ยังไงก็จะไปหาคำตอบมาให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ channel กันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ